มันคือเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่แค่เร็วแต่คือ เงาแห่งท้องฟ้าที่โลกแทบมองไม่เห็นเครื่องบินนี่คือ Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor สุดยอดผลงานทางทหารของสหรัฐอเมริกาที่หลายประเทศทั่วโลกต่างต้องอ้าปากค้างเมื่อได้ยินชื่อมันเพราะมันคือเครื่องบินที่รวมทุกเทคโนโลยีที่ล้ำยุคที่สุดเอาไว้ในร่างเดียว และไม่มีใครเทียบได้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่บินเร็ว แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อครอบงำท้องฟ้า ทุกนิ้ว ในสนามรบมันคือสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางอากาศที่แท้จริง ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า Mach สองจุดสองห้า หรือมากกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมระบบหลบเรดาร์ที่แทบจะมองไม่เห็นในจอของศัตรู เมื่อมันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าคุณจะได้เห็นเพียงเส้นควันจางๆ ก่อนที่เสียงระเบิดจากเครื่องยนต์ Pratt Whitney F หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ จะสะท้อนทั่วขอบฟ้าเครื่องยนต์คู่นี้ให้แรงขับมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อข้าง และที่น่าทึ่งกว่านั้น คือมันสามารถบินด้วย Super Cruise ความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner สิ่งที่เครื่องบินส่วนใหญ่ทำไม่ได้เลย ภายนอกของ F ยี่สิบสอง คือศิลปะของวิศวกรรมมุมของปีก และตัวถังถูกออกแบบ ให้สะท้อนสัญญาณเรดาร์ไปในทิศทางอื่นตัวถังส่วนใหญ่ทำจากวัสดุคอมโพสิต และไทเทเนียมที่ทนต่อแรงดันและอุณหภูมิสูงทุกเส้นโค้งทุกเหลี่ยมมุมถูกคำนวณด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อให้มันกลายเป็นนักล่าเงียบที่ยากจะตรวจจับได้ ในห้องนักบินทุกอย่างคือความล้ำสมัยจอแสดงผล เอช ยู ดี และระบบควบคุมแบบ Full Glass Cockpit ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลทั้งหมดได้ โดยไม่ต้องละสายตาออกจากเป้าหมาย ระบบควบคุมการบิน Fly by WING ถูกปรับแต่งให้ตอบสนองต่อทุกคำสั่งราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายระบบเรดาร์ แอนด์ อี พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ดี ซี คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังสามารถแอบฟังการสื่อสารของศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับกลับ แต่สิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง น่ากลัวกว่าที่คิดคือความสามารถในการมองเห็นก่อนยิงก่อนและหายตัวก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว มันสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิดทั้ง หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอง เอ็ม เก้า Sidewinder และระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม ซึ่งทั้งหมดซ่อนอยู่ภายในช่องเก็บอาวุธภายในเครื่องเพื่อไม่ให้เรดาร์ตรวจจับได้ ลองจินตนาการดูเมื่อ F ยี่สิบสอง ปรากฏบนเรดาร์ของศัตรูจริงๆแล้วมันอาจอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ก็ได้และก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบสนองเสียง ล็อกเป้าหมาย ดังขึ้น พร้อมกับการยิงที่รวดเร็วเกินกว่าตาจะมองเห็นทุกอย่างจบในเสี้ยววินาที แต่การสร้าง F ยี่สิบสอง ไม่ได้ง่ายเหมือนในหนัง Lockheed Martin ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในโครงการ Advanced Tactical Fighter เพื่อหาผู้สืบทอดตำแหน่งของ F สิบห้า ที่เกิดที่ครองฟ้าตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ การแข่งขันครั้งนั้นมีผู้เข้าแข่งขันหลายบริษัทแต่สุดท้าย Lockheed Martin ก็ชนะใจรัฐบาลสหรัฐด้วยต้นแบบ F ยี่สิบสอง ที่กลายร่างมาเป็น F ยี่สิบสอง Raptor ในเวลาต่อมา F ยี่สิบสอง เครื่องแรกถูกส่งมอบให้กองทัพอากาศสหรัฐในปี สองพันห้า และตั้งแต่นั้นมามันก็กลายเป็นเครื่องบิน ที่ไม่มีคู่แข่งที่แท้จริงในโลกแม้แต่รัสเซียจะมีซู ห้าสิบเจ็ด หรือจีนจะมี เจ ยี่สิบ แต่ในมุมมองของนักบินและผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก F ยี่สิบสอง ยังคงเหนือกว่าทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวและความลึกลับทางเทคโนโลยี F ยี่สิบสอง สามารถปีนขึ้นไปถึงระดับความสูงกว่า สองหมื่น เมตรได้ภายในเวลาไม่กี่นาที มันสามารถหมุนกลับได้ภายในรัศมีเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ทำให้ศัตรูไม่อาจหลบหนีได้เลยเมื่อมันเริ่มโจมตีระบบ Thrust Vectoring ที่บังคับทิศทางของไอพ่นโดยตรงช่วยให้มันสามารถเคลื่อนที่ในทิศทางที่เครื่องบินทั่วไปทำไม่ได้บินถอยหลังหรือหมุนกลางอากาศได้อย่างน่าทึ่ง ในสนามรบจริง F ยี่สิบสอง ไม่ได้ถูกใช้บ่อยนักเพราะมันมีค่าบำรุงรักษาที่สูงมากกว่าเครื่องบินทั่วไปหลายเท่าแต่ทุกครั้งที่มันปรากฏตัวศัตรูจะรู้ทันทีว่าเกมนี้จบแล้วตัวอย่างเช่นในปฏิบัติการที่ซีเรีย F ยี่สิบสอง ถูกส่งไปคุ้มกันเครื่องบินโจมตีภาคพื้นและไม่มีเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามล้ำเข้ามาในระยะอีกเลยหลังจากมันเข้าเวร แม้รัฐบาลสหรัฐจะหยุดการผลิต F ยี่สิบสอง ในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากสร้างไปเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำแต่แต่ละลำยังคงเป็นสมบัติอันล้ำค่าของกองทัพและมีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ระบบเรดาร์และอาวุธอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มันยังคงเป็นนักล่าเงียบที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอเมริกาถึงไม่ขาย F ยี่สิบสอง ให้ประเทศพันธมิตรคำตอบง่ายมาก เพราะเทคโนโลยีของมันลับเกินไปจนแม้แต่เพื่อนร่วมพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น หรืออิสราเอลก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อเพราะรัฐบาลสหรัฐกลัวว่าความลับทางเทคโนโลยีจะรั่วไหลสู่คู่แข่ง และใช่มีหลายประเทศพยายามจะสร้างเครื่องบินที่เทียบเท่า F ยี่สิบสอง เช่นจีนกับ เจ ยี่สิบ หรือรัสเซียกับ ซู ห้าสิบเจ็ด แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเครื่องบินใดสามารถแสดงผลงานในสนามรบได้อย่าง F ยี่สิบสอง มันยังคงเป็นราชาแห่งอากาศที่ไม่มีใครโค่นได้ ความงามของ F ยี่สิบสอง ไม่ได้อยู่แค่ในพลังของมันแต่อยู่ในความเงียบของมันด้วยเวลามันบินผ่านท้องฟ้าคุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงของมันเลยเพราะการออกแบบของเครื่องยนต์และการเก็บเสียงอย่างละเอียดถ้าคุณเห็นมันแปลว่ามัน อยากให้คุณเห็นแล้วเท่านั้น ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนไปสู่เครื่องบินขับไล่รุ่นที่หกหลายคนอาจสงสัยว่า F ยี่สิบสอง จะยังยืนอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก F ยี่สิบสอง คือ บทเรียนทางเทคโนโลยีที่ยังคงนำหน้าอยู่หลายปีแม้ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่จะออกมาแต่มันก็ยังใช้พื้นฐานของเทคโนโลยีจาก F ยี่สิบสอง ทั้งนั้น ในปัจจุบัน F ยี่สิบสอง ถูกใช้ประจำการในฐานทัพหลักของกองทัพอากาศสหรัฐ เช่นที่อลาสก้า ฮาวายและฟลอริดาซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่อการควบคุมอากาศทั่วภูมิภาคแปซิฟิก และมหาสมุทรแอตแลนติกนักบินที่ได้บิน F ยี่สิบสอง ต้องผ่านการฝึกขั้นสูงและไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับอนุญาตให้ขับมัน ราคาต่อเครื่องของ F ยี่สิบสอง สูงถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเทียบเท่ากับเงินไทยกว่า ห้าพัน ล้านบาท และเมื่อรวมค่าพัฒนาเข้าไปทั้งหมดตัวเลขอาจแตะเกิน สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ แต่ถึงแม้จะมีราคาสูงเพียงใด F ยี่สิบสอง ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอากาศที่ไม่มีใครกล้าท้าทายทุกครั้งที่มันออกจากโรงเก็บเครื่องบินขับไล่ของศัตรูทั่วโลกจะต้องระวังทุกทิศทาง เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน สิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครคือความสมดุลระหว่าง ความเร็วความคล่องตัวและการล่องหน มันไม่ใช่แค่เร็วกว่าแต่มัน ฉลาดกว่า ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ภายในจะคอยช่วยนักบินในการตัดสินใจโดยคำนวณตำแหน่งศัตรูทิศทางลม และการคาดเดาการเคลื่อนไหวล่วงหน้าแบบเรียลไทม์ หลายปีที่ผ่านมา F ยี่สิบสอง ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเครื่องบินในภาพยนตร์ ชื่อดังมากมาย เช่น Transformers Top Gun และ Avenger เพราะมันคือภาพแทนของสุดยอดแห่งพลัง และเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างได้ และเมื่อคุณมองมันอีกครั้ง เครื่องบินสีเทาเงินสะท้อนแสงที่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างเงียบงัน คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือ อสูรเหล็กที่มีชีวิตที่พร้อมจะปกป้องท้องฟ้าในทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้คำถามหนึ่งยังคงอยู่ในใจของคนทั้งโลก เมื่อเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก กำลังจะมาถึง F ยี่สิบสอง จะยังคงเป็นราชาแห่งท้องฟ้าได้อีกนานแค่ไหน หรือว่านี่คือการเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ ที่ไม่มีวันถูกลืม โลโก้ ZB Auto Reviews ปรากฏขึ้น พร้อมเสียงเครื่องยนต์คำรามก่อนภาพจะค่อยๆ จางลงเหลือเพียงข้อความสั้นๆ บนจอ Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor The Sky has a New King.